ซีเลียออกมาปิกนิก โอเคปูผ้าห่มเสร็จแล้วก็มากินได้เลย แต่ว่าต้องล้างมือก่อนนะ ทำไงกันดีนะ ตัดหลอดออกมาแบบนี้เราก็หยอดกาวร้อนลงไป ว้าว ขวดเยอะจังเลยอะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไป แล้วก็ปิดฝาจะได้ไม่หกงา เจลล้างมือสุด angel เนี้ยจะทำให้เราปลอดภัย อ๋อนั่นครอบครัวเจลล้างมือสุด angel ไม่ใช่เหรอ อ๋อครอบครัวที่น่ารัก ใครอยากจะช่วยฉันบ้างจ๊ะ เอ้าแล้วจะไปไหนกันล่ะนั่นน่ะ โถเอ้ย แต่ว่าเจลล้างมือสุด angel ก็มาช่วยเธอไว้ มาล้างมือให้สะอาดกันเลยดีกว่า ทีนี้ก็กินได้เลย นี่คือรอยเขาคือซาตานหนุ่มสุดหล่อมาวัดเสื้อให้เขากันเลย เอาละ ขอด้ายกับเข็มหน่อยนะ เสร็จแล้วลองใส่ดู <laughs> ชอบจริงๆ เราจะตกแต่งสักหน่อยนะ แล้วกางเกงฉันล่ะ
Hmm.
แหมใส่กางเกงสีดำแล้วเท่เลย วาดรูปปีกจากผ้าหนังเทียม แล้วก็หยอดด้วยกาวร้อน อ๋อปีกเนี่ยทำให้เขาสามารถบินได้ไกลเลย เราจะทำเขาจากดินปั้น จากนั้นก็ติดที่คาดผมแล้วก็ระบายสีแดงลงไปเลย โอ้เขาของฉันฉันนึกว่าหายไปซะแล้วสิ ทีนี้ฉันก็ไปก่อกวนโลกได้แล้ว <laughs> อย่าลืมใส่สร้อยแล้วก็เครื่องประดับด้วยนะ รอยมาแล้วโลกใบนี้
Yes.
โอ้นรกร้อนจริงๆเลยมีลาวาเต็มไปหมดเลยฮะ ถึงจะเป็นซาตานแต่ก็สามารถติดเชื้อได้นะโอ้สงสัยจะมีเชื้อโรคเยอะเกินไปนะเนี่ยลองดูอีกทีสิ <laughs> ปอดโลกเลยสิสีเขียวเจ๋งเลย รอยชอบเดินเหยียบหินแล้วร้อน ถ้าเกิดว่าฆ่าเชื้อก่อนจะเข้าบ้านแล้วก็นะ ไงฉันชื่อซิเลีย งั้นเรามาทำชุดแสนสวยให้เธอกันเลยดีกว่า เข้ากับเธอดีนะ แล้วเราก็จะติดกระโปรงลงไป มันจะดูเบาบางมากๆ แล้วก็ตกแต่งเข็มขัดด้วยไข่มุก ปีกนางฟ้าของเราจะทำมาจากกระดาษแข็งแล้วก็ขนนกอ้ากระโปรงก็ต้องตกแต่งด้วยขนนกนะ อ๋อดูปีกของเธอสิ
อะฮะ
เธอดูเหมือนนางฟ้าสุดๆไปเลย ซิเลียเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าตัวจริง ตอนนี้เธอกำลังร่างรูปแบบอยู่โอ้ลูกค้าของฉันต้องการจะสั่งปีก <laughs> เสร็จพอดีเลย อืมงามล้ำเลิศ ไงปอมปอมเป็นอะไรอยู่เหรอ อ๋อเป็นสัตว์น้อยน่ารักนี่เอง เราจะติดเขาลงไป <laughs> น่ารักแล้วก็นุ่มนิ่ม มาใส่หางกันดีกว่านะอ้าวมีหางเป็นลูกศรเลยแล้วเราก็จะติดแขนลงไปเจ้าตัวเนี้ยรักเจ้าของมันมากแต่ว่าฉันขอจับนายแป๊บหนึ่งนะยายรอยทำอะไรอยู่ ฉันเบื่อจังเลย กินไอศครีมก่อนมะ อ๋อมีคนอยากจะกินด้วยแล้วนะเนี่ยขอหน่ะขอหน่ะ โลกนรกเนี่ยไม่ค่อยมีไอศครีมขายหรอกนะ นี่เอาหนังสือให้ฉันที อ๋อแป๊บนึงนะ มาแล้ว รอยน่ะชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับยาสูตรโบราณ เขาน่ะชอบเรียนรู้มากๆแล้วก็ได้ใช้เวลากับเจ้าสัตว์ตัวน้อยตัวนี้ <laughs> น่ารักจังเลยทั้งคู่เนี่ย ตัดผ้าตะข่ายรูปหัวใจแบบนี้ออก ตัดเวโครให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็ติดด้วยกาวร้อน จากนั้นใส่สายคล้องเลย
Wow.
ขนาดนางฟ้ายังต้องใส่หน้ากากเลยเซลลี่นั่งชมเมืองจากบนตึกสูง ทุกๆคนมาดื่มกาแฟที่คาเฟ่นี้ โอ้คนพวกนี้ทำไมถึงไม่อยู่ห่างๆกันไว้นะไม่มีใครใส่หน้ากากกันเลยเหรอ เดี๋ยวฉันจะแจกหน้ากากให้เองมานี่มาเจ้าเมฆน้อย เฮ้ยแบบนี้ก็ดีขึ้นหน่อยนะ ทีนี้ฉันก็สามารถลงไปได้แล้ว เอาลูกปัดแบบยาวแล้วก็แบบกลมมามาทำเทอร์โมมิเตอร์ ทำมาตราวัด เสร็จแล้ว รอยเป็นอะไร ไม่สบายนะสิ
Oh.
ฉันมีไข้หรือเปล่าเนี่ย
Uh-huh.
โอ้ฉันมีเทอร์โมมิเตอร์พอดีเลยงั้นวัดไข้หน่อยดีกว่าเพียงไม่กี่นาทีรอยก็มาเช็คอุณหภูมิร่างกายของเขาโอ้ไม่นี่ ก็ปกติดี แต่ว่าฉันรู้สึกร้อนอะ ฉันป่วยฉันต้องตายแน่เลยช่วยด้วยเดี๋ยวฉันจะลองวัดอีกทีที่แขนนะฉันว่าความเครียดของนายทำให้ร่างกายร้อนนะเออฉันตายแน่อ๋อฉันคิดมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าฉัน panic เกินไปฉันไม่มีไข้นี่นะ ทำ bodysuit ออกมาจากผ้ายืดสีขาว แล้วทำกระโปรงฟูฟ่องแบบนี้จากผ้าตะข่ายจากนั้นก็ตกแต่งเข็มขัดด้วยเพชรปลอม เราสามารถทำหมวกพยาบาลได้จากกระดาษโฟม แล้วก็มีเครื่องหมายพยาบาล เธอเองก็มีปีกเหมือนกันนะ แล้วเธอก็มีคาถาวิเศษที่สามารถเสกหน้ากากให้กับคนที่ต้องการ นางฟ้าน้อยกำลังไปปฏิบัติหน้าที่ เออฉันเหนื่อยจังเลยขอไปนั่งในสวน เออต้องมานั่งนี้ดีกว่า ดูเหมือนว่ามีใครจะอยู่ตรงนั้นนะ เธอก็เลยไปซ่อนบนนั้น แล้วเธอก็เห็นซีเลียนั่งอยู่ที่บาร์นั่งเพื่อรอใครสักคน อ๋อ งั้นหรอกเหรอ แฟนที่เป็นซาตานมาสายก็เลยรออยู่นี่ อะไรเล่าไม่ต้องมาพูดเลยฉันไม่อยากได้ยินหรอกนะ
คือผมขอโทษนะ
เดี๋ยวก่อนนะหน้ากากพวกเธอหายไปไหนกันนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง อุ๊ปส์ จืดจุกกันไม่ได้แล้ว แต่อย่างน้อยก็ปลอดภัยกันทั้งคู่ เติมไข่มุกลงไปในขวด อาหารเสริมวิตามินเนี้ยจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น รอยวันนี้กำลังว่างๆอยู่เขาก็เลยเล่นคอมพิวเตอร์ซะหน่อย
ฉันอ่านเจอว่าวิตามินช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงเหรอ งั้นก็ต้องหาซื้อของซะแล้วสิ ถ้าฉันใช้เวทมนต์ก็สามารถได้รับของวันนี้เลยนะเนี่ย
คุณคนส่งของเนี่ยกำลังจะไปส่งของในที่แปลกๆ
อันสุดท้ายนี่อะไรเนี่ย ฮะนรก
แล้วเขาก็ล่วงหล่นไปที่นรกทันที
โอ้ไงมาแล้วเหรอ เออนี่มันอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวฉันให้สัตว์เลี้ยงของฉันพานายกลับไปก็แล้วกันนะ ฮะฉันได้วิตามินแล้วล่ะ เชื้อโรคจงออกไป
เรามาทำหน้ากากสุดเท่ให้กับรอยกันดีกว่า รอยน่ะชอบสีดำมากเลย
<laughs> เจ๋งแบบนี้สิใช่
เรามาใช้ถุงพลาสติกแบบนี้มาทำเป็นถุงมือกัน ได้แล้ว รอยน่ะอยากจะไปกินที่ร้านอาหารปีศาจ ทุกคนใส่หน้ากากกันหมดเลยดีนะเนี่ย รอยเข้ามายังร้านอาหารแต่ว่าถูกอนุบิสหยุดเข้าไว้
เน่หน้ากากไปไหนเน่ะโอ้ใช่ขอโทษทีนะ คือฉันไม่ได้ออกบ้านมานานแล้วอ่าโอเค และนี่ก็อาหารของนายนะ
<laughs> รอยนายลืมเอาผ้าปิดปากออกอะ
เออแล้วฉันจะกินยังไงกินด้วยตางั้นเหรอ โดนล็อกดาวน์เหมือนกันเหรอเนี่ย
ใช่ถึงตายแล้วฉันก็ยังจะต้องโดนกักตัวอยู่นะ
โอเคขอบใจมากๆเลยงั้นบ๊ายบายนะ
เอาโลโก้ออกจากขวด จากนั้นก็ใส่เจลล้างมือลงไปแล้วก็ติดโลโก้ อันเนี้ยสูตรเขาดีนะ รอยกลับมาที่บ้าน ตั้งแต่โรคระบาดเกิดขึ้นน่ะเขากลัวมากเลยทีนี้เวลากลับบ้านเขาก็เลยจะต้องอาบน้ำด้วยแอลกอฮอล์แบบนี้
ขวดเนี่ยใหญ่จริงๆเลย ฮ่อน้ำร้อนแล้วงั้นฉันแช่เลยก็แล้วกันโอ้สบายจริงๆเลยไม่น่าเชื่อว่าแอลกอฮอล์แบบนี้จะสามารถต้มแล้วอุ่นดีจัง
ทำโปรเจคเตอร์ออกมาจากไม้ไอติม แล้วก็ระบายสีขาว แล้วติดกระดาษแข็งลงไป จากนั้นก็ติดเลนส์แล้วก็ตกแต่งข้างๆด้วยกระดาษโฟมกากเพชร
Wow.
ใส่ขา แล้วก็ติดปุ่มเลย มาทำจอจากไม้เสียบลูกชิ้น ใส่ไว้ข้างบนด้วยนะ ทาทุกอย่างให้เป็นสีชมพู แล้วก็แขวนผ้าลงไป ไอวี่เพื่อนสนิทของซีเลียมาเยี่ยมหาเธอวันนี้
Hello. Hello.
เดี๋ยวฉันไปเอาโปรเจคเตอร์ก่อนนะ สาวๆกำลังดูละครกันอยู่ พวกเธอน่ะกำลังกินป๊อปคอร์นแล้วก็มิลค์เชคกันอย่างสนุกสนาน โดนล็อกดาวน์แบบนี้ก็ยังสนุกได้นะ